นะครับ
นะ อ่ะพี่ตาครับอยากให้พูดถึงรางวัล
รางวัลในคนเบื้องหลังครับผมพี่ตา
สิ่งสิ่งที่จะพูดคำแรกก็คือว่าถ้าหากว่าทุกคนที่อยู่หลังกล้องตรงนี้ มายืนตรงนี้ แล้วมองกลับไปเนี่ย มันจะรู้สึกภูมิใจมากนะว่าเนี่ยกล้องเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไมค์ก็เยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็จับมาที่ตรงนี้ได้นะฮะ นี่เป็นรางวัลซึ่ง ก็ถือว่า เป็นเกียรติมากๆนะฮะ แล้วก็ ไม่เคยได้รับรางวัลในประเภทนี้เนื่องจากว่าเป็นคนด้านหน้า เป็นพิธีกรเพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลต่างๆที่เป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นรางวัลในในสถาบันต่างๆหรือแม้แต่ต่างประเทศก็รับรางวัลในฐานะพิธีกร หรือรายการที่ทำ ก็ประเภทรายการที่ตัวเองเป็นพิธีกร แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเบื้องหลัง ก็คือว่าเราได้ทำหน้าที่เบื้องหลังมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นรายการหนึ่งรายการหนึ่งรายการนั้นอาจจะเป็นรายการที่เกิดขึ้นอยู่ตามเวทีต่างๆตามงานเลี้ยงตามงานอะไรต่างๆไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่ชอบไปศึกษา เบื้องลึกของงานว่าต้องการอะไรกันแน่เพื่อพิธีกรจะได้เข้าใจและก็ถ่ายทอดออกมาให้งานนั้นลุล่วงไปตามเป้าหมายตามลำดับและให้คนที่ร่วมงานนั้นได้รับ เรื่องราวแล้วก็ได้ถูกกล่าวถึงได้อย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับรางวัลเบื้องหลัง นะฮะก็จากการที่อยู่ที่บริษัท Workpoint ก็ ไม่ว่ารายการไหนสตูไหนก็จะไปเข้าไปดูเมื่อคืนนี้ก็ยังเพิ่งอยู่ห้องตัดนะฮะก็เป็นบุคคลที่ชอบเบื้องหลังมา มาตั้งนานแล้วทำควบคู่กันไป นะฮะแล้ววันนี้มาได้รับเกียรติอันสูงมากว่าเป็นรางวัลผู้อยู่เบื้องหลังแห่งปี Nine Entertain Award มันก็เป็นการเติมเต็ม นะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไม่รู้จะมีความสุขแค่ไหนหรือว่าดีใจหรือว่าตื่นเต้นแค่ไหนนะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับเป็นเกียรติมากๆขอบพระคุณมากๆเลย
อย่าง อย่างความเป็นคนเบื้องหลังของเรามันก็มันก็เหมือนกับให้โอกาสคนด้วยแล้วไปต่อยอดคนเบื้องหน้าหลายๆคนด้วยตรงนี้มันยิ่งภูมิใจมากขึ้นกว่าเดิม
จ้า โอ้เอ่อเอ่อมีคำถามว่าก็ไปต่อยอดทั้งบุคลากรนะฮะแล้วก็ในเรื่องราวของผู้คน ก็หมายความว่า ไม่ว่ารายการที่เราจะทำให้คนที่มาร่วมรายการได้สามารถมีชีวิตเดินต่อไปได้ เราไม่เปลี่ยนแปลงบุคคลที่มาร่วมรายการแต่เราเอาตัวตนของเขามาให้โอกาสยกตัวอย่างเช่น ไม่หมดหนี้เขาถนัดเรื่องร้องเพลงก็มาสนับสนุนเขาให้ได้โอกาสปัญญาปันสุขอย่างนี้เป็นต้นนี่คือบุคคลที่ขาดโอกาส แต่ว่าเป็นครอบครัวที่ยากไร้เจอทุกข์เจอภัยแต่จะแปลกตรงที่ว่าในครอบครัวหนึ่งจะมีบุคคลคนหนึ่งในครอบครัวนั้นที่ได้รับทุกข์ยากอันได้แก่ผู้ใหญ่บ้างเด็กบ้างแค่ไม่มีอยู่หนึ่งคนที่เขาไม่ยอมท้อถอยทำไมเขาสู้ เราก็เลยเอาเรื่องราวของคนนั้นเนี่ยมานำเสนอเพื่อเป็นกำลังใจในครอบครัวเขาเองด้วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคนอื่นด้วย ให้รู้ว่าการทำความดีให้สู้กันต่อไปแบบนี้มันเป็นประโยชน์ในการที่จะพาครอบครัวเดินต่อไปได้ แล้วก็ได้รับความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้น
จริงๆคำว่าคนเบื้องหลังหลายๆคนมักจะมองข้ามแต่อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการแบบว่าเชิดชูขึ้นมาให้เราได้เห็นคุณค่าของคนเบื้องหลังอย่างเงี้ยค่ะพี่ตา
จ้า จ้า อันนี้อันนี้ก็ต้องถือว่า Nine Entertain ก็มองตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่เป็นเกียรติกับคนเบื้องหลังมากจริงๆแล้วเนี่ยสมมติผมยืนตรงนี้อย่างที่ผมเริ่มต้น กล้องต่างๆเต็มไปหมดเลยแต่ว่าท่านผู้ชมไม่เห็นน่ะใช่ไหมถ้าผมถ่ายกลับไปเนี่ยนี่คือคนเบื้องหลังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนเบื้องหลังเนี่ยสำคัญสุดๆคนเบื้องหน้าอยู่ได้อะปัญญายืนอยู่หนึ่งคนน่ะในรายการน่ะแต่เบื้องหลังนี่เป็นร้อยเลยหลายร้อยเลยล่ะเพราะฉะนั้นในหนึ่งคนที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องประกอบด้วยทีมเบื้องหลังจำนวนมาก นะเพราะฉะนั้นคนเบื้องหลังนี่สำคัญมาก วันนี้ก็เลยเติมเต็มได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดเลยนะขอบคุณอีกครั้งกับ Nine Entertain Awards ในครั้งนี้นะ
อย่างอย่างทุกวันนี้ความสุขของพี่ตาการทำงานในวงการบันเทิงมันคืออะไรครับผม
ครับ แหมคำถามนี้อยากตอบมากเลย บางคนก็ถามเรื่องอายุบ้างบางคนก็ถามเรื่องมาอยู่มาอย่างยาวนานบ้าง หนึ่งชีวิตเรามีความรักในแต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน เมื่อเรารักสิ่งนี้อย่างผมก็รักเรื่องในความเป็นบันเทิงอย่างที่บอกว่าชีวิตผมตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่มีทีวี ผมตั้งแต่เกิดมาผมใช้ฟังทีวีจากคนข้างบ้าน แต่มาอยู่ในวงการทีวีเป็นเจ้าของสถานีทีวีอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อได้ทำสิ่งที่เรารัก เหนื่อยมันก็คือไม่เหนื่อยเหมือนคนเล่นเกมติดเกมมาสามสี่วันสี่คืนไม่นอนเขาก็ชอบเกมเขาก็อยากจะเล่นนักนักกีฬาเขาก็อยากออกไปฝึก แข้งขาหักเขาก็อยากไปทำเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารักอยู่ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าทำต่อไปนะแล้วท่านก็จะไม่เหนื่อยกับสิ่งนี้ไม่หลับไม่นอนทำไมมันมันทนได้ก็เพราะเรารักเขา แต่ถ้าใครมีแฟนแล้วรักเขาแบบนี้ไม่หลับไม่นอนก็ได้เหมือนกัน <laughs> นะความรักเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ว่า เราก็เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงแล้วแล้วแล้วเด่นตรงตรงความเป็นพิธีกรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่ไม่ทำจะเฉาซะมากกว่า ก็เลยไปสนุกกับเรื่องราวที่ได้ได้เจอเจออันได้แก่ พิธีกรรุ่นน้องที่เราให้กำลังใจเขาหรือว่าเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นคนอื่นๆที่มาร่วมรายการต่างๆอย่างนี้เป็นต้น
อยากให้พี่ตาส่งส่งแรงบันดาลใจได้ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ
ให้กับ
ส่งต่อแรงบันดาล
อะไรนะคะ
คนเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ใจให้กับคนเบื้องหลัง
ให้กำลังใจคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังในวงการบันเทิง
อ่าคนเบื้องหลังคนเบื้องหลังนี่เป็นคนที่อดทนสูง มีความอดทนสูงเพราะฉะนั้นคนเบื้องหลังเนี่ย ไม่ต้องมีใครมาชมผมว่า ตัวเราหรือพวกเราอะนะให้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 ภูมิใจเอาไว้เลยนะ เหมือนเหมือนเหมือนเราทำความดีเหมือนในหลวงท่านบอกอะนะเราก็ปิดทองหลังพระ นะฮะเรามีความสุขมีความภูมิใจได้เลยเพราะฉะนั้นคนเบื้องหลังนี่เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากนะแล้วแล้วความยิ่งใหญ่อย่างนี้ก็ก็ ก็เวลามันจะก่อร่างสร้างตัวเป็นความสำเร็จเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ภูมิใจในความเป็นเบื้องหลัง ความสนุกความถนัดที่ที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เพราะหลายๆท่านเนี่ย ไม่ชอบด้านหน้า แต่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สนับสนุนผลักดันความสำเร็จให้กับผู้คน สิ่งของรายการงานต่างๆ เยอะแยะมากมาย ก็ขอยกย่องคนเบื้องหลังนะฮะเยอะแยะมากมายนะว่าท่านเป็นบุคคลที่ เป็นผู้เสียสละและก็สร้างสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ
อ่ะพี่พี่ตาถือรางวัล insert ก่อนครับผม
วันค่ะ